กราบสวัสดีสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับผมจะดีแค่ไหนถ้าเรามีวัดแบตเตอรี่ที่สามารถ วัดแบตเตอรี่ ทั้งสองชนิดในตัวเดียว two in one นะครับวัดแบตเตอรี่ได้ทั้งไอออนแล้วก็ฟอสเฟตนี่คือวัดแบตเตอรี่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่หลายๆท่านรอคอยนะครับผมผมเองก็รอคอยเหมือนกันนะครับผมจากค่าย เอ็น โปร นะครับผมซึ่งผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมช่างอรรถเซอร์วิสขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนร้านอรรถเซอร์วิสนะครับและขอ สวัสดีสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอสินค้าใหม่นะครับวัดแบตเตอรี่นะครับที่สามารถวัดแบตสองชนิดได้ในตัวเดียวเลยนะครับผมวัดแบตฟอสเฟตไอออนนะครับที่ สาม เอส สี่ เอส หก เอส แล้วก็ แปด เอส ได้เลยนะครับผมการใช้งานก็แสนจะง่ายนะครับแสนจะง่ายนะครับ มีจุดเชื่อมแบตเตอรี่เข้ามานะครับ นะครับขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจุดเขาจะเรียกว่าจุด jumper นะครับมี เจ หนึ่ง เจ สอง และ เจ สาม นะครับเพื่อให้ท่าน เลือกใช้เวลาท่านจะใช้แบตแต่ละชนิดไหนแล้วก็กี่เซลล์นะครับผม ส่วนดูด้านข้างนี้จะเป็นการออกแบบมาเพื่ออนาคตนะครับเพราะว่า ใช้ ไอ ซี เอ็ม ซี ยู ในการโปรแกรมนะครับผมซึ่ง ไอ ซี ตัวนี้จะ เป็น ตัวที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตนะครับผมเพื่อให้ท่านเห็นภาพปึ๊บผมจะ ให้ท่านเห็นภาพที่ เดี๋ยวตารางการบัดกรีจุด jumper ผมจะนะครับมีให้อยู่นะครับมีให้อยู่เพื่อให้ท่านเห็นภาพมันต่อง่ายมากครับตัวนี้ เป็นวัดแบตเตอรี่ที่ฟอสเฟตที่นิยมใช้กันคือ หก เอส นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับจุด jumper ก็จะ jumper ที่ เจ สอง เจ สาม กับ เจ หนึ่ง ไม่ได้ jumper นะครับ jumper ที่บัดกรีได้แค่จุดเดียวก็นะครับที่จุดเดียวคือ เจ สอง นะครับคือวัดแบตที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ฝั่งฟอสเฟตนะครับ ให้ท่านสังเกตจอดิจิตอลนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันก็จะกระพริบอย่างนี้ แบตลดลง ลดลงเป็นยังไงก็จะกระพริบทุกดวงนะครับ วัดแบตตัวนี้ออกแบบ มาให้เป็น แอล อี ดี ห้า ดวงนะครับซึ่งเป็น limited ไปอีกนะครับไหนๆก็จะทำตัวที่สมบูรณ์แบบละเอียดสูงก็ทำให้เป็น limited ไปเลยนะครับ นะครับ ถึงแดงก็จะกระพริบ เห็นไหมครับ มุมมืดให้ท่านเห็นเลย นี่ นะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับผม นี่คือฝั่งฟอสเฟตนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นภาพ ไอออนดีกว่า ฝั่งไอออนนะครับ ฝั่งไอออน ฝั่งไอออน มาที่ สิบหกจุดแปด ดีกว่า สิบหกจุดแปด สิบหกจุดแปด ไอออนนะครับ สิบหกจุดแปด นะครับผม สิบหกจุดแปด มาผม ผมลด ลดโวลต์ลงดีกว่า เพื่อให้ท่านเห็นภาพ ก็ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะครับ จุดบัตรกีครับ จุดบัตรกี จุดบัตรกี จุด jumper นะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ จะถ้าเป็น สิบหกจุดแปด ซี เอส ฝั่ง ซี เอส ฝั่งไอออน ก็จะบัตรกีจุด เจ สาม และก็จุด เจ หนึ่ง เจ สอง ปล่อยว่างไม่บัตรกีนะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวตารางการบัตรกีผมจะมีให้ท่านอยู่นะครับ ให้ท่านเห็นแทรกในคลิปวิดีโอนี้ให้ท่านเห็นนะครับ ก็มาลองกันเลยนะครับ นี่ สิบหกจุดแปด นะครับ ไฟเริ่มวิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ผมปรับเร็วไปหน่อย ผมไม่ได้ปรับละเอียดให้ท่านได้เห็น ที่สำคัญคือนะครับ พอไฟตกมาดวงเหลืองนะครับ ดวงที่สองเนี่ย ให้ท่านก็ชาร์จแบตได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันถึงดวงสีแดงนะครับ หรืออาจจะถึงดวงแดงก็ได้นะครับ โดยที่ท่านแค่ดวงแดงกระพริบนี้ท่านก็ชาร์จได้เลยนะครับ นี่ครับ การทำงานของมันก็คือจะกระพริบทุกดวงนะครับ ท่านจะเอาไปต่อโดยที่ไม่ผ่านเช็คแบตก็ได้ หรือไปผ่านเช็คแบตก็แล้วแต่ท่านนะครับผม ตัวนี้ออกแบบมาให้เป็น แอล อี ดี ห้า ดวง ไหนๆจะ limited วัดความละเอียดสูงนะครับ ใช้อะไรคุณภาพสูงแล้วนะครับ ผ่านการโปรแกรมมาอย่างละเอียดจากการใช้งานแบตจริงนะครับ ก็ทางโรงงานก็ทำมาเป็น แอล อี ดี ห้า ดวงนะครับผม ซึ่งว่าการออกแบบเพจผมคิดว่าไม่ยากครับ จากปกติที่ท่านใช้ สี่ ดวงก็เจาะเพิ่มอีกหนึ่งดวงก็เป็น ห้า ดวงก็จบแล้วครับ แค่นั้นจริงๆนะครับผม เพราะว่าระยะของ แอล อี ดี เป็นระยะมาตรฐานนะครับ มีความสูงที่หนึ่งเซนสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาดัดหน้าดัดหลังได้เลยนะครับผมนะครับ วัดแบตเตอรี่ ทู in วัน ครับ ทู in วัน นะครับ วันนี้ผมช่างอรรถขอนำเสนอ ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลายๆท่านรอคอย ผมเองก็รอคอยวัดแบตแบบนี้ วัดแบตที่สามารถวัดแบตได้สองชนิดแบบสมบูรณ์แบบและความละเอียดสูงอย่างนี้รอมานานแล้วนะครับผม ผมจึงนะครับได้นำวัดแบตเตอรี่ตัวนี้มานะครับ มาจำหน่าย ให้ท่าน สมาชิก ชาว ดี ไอ วาย ตู้ลำโพงบลูทูธ ให้ได้ใช้ สินค้าคุณภาพนะครับผมผม ช่างอรรถเซอร์วิสขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ร้านอรรถเซอร์วิสนะครับและเป็นกำลังใจให้กัน เรื่อยมานะครับผม วันนี้ผม นำสินค้าที่มีคุณภาพสูงมา นำเสนอทุกท่านหวังว่าทุกท่านจะสนับสนุนกันตลอดไปนะครับผมผมช่างอรรถเซอร์วิสขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณ สมาชิกที่รักทุกท่านนะครับผม และผมช่างอรรถเซอร์วิสพร้อมบริการทุกท่านด้วยความจริงใจนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมรับฟังขอบพระคุณมากครับ